ภูเก็ตเราเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกนะครับแต่ว่าเรายังมีวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์แบบคนภูเก็ตนะครับในย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยเรามีอาคารเก่าที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรปขึ้นมาแล้วก็ผสมผสานกับการเคลื่อนย้ายวัฒนธรรมแบบจีนที่เรียกว่า Sino-European นะครับกลุ่มอาคารพวกนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ตวันนี้เนี่ยเรารวมตัวกันทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เปิดประสบการณ์สัมผัสเอกลักษณ์วิถีชีวิตชุมชนภายใต้อาหารอาคารอาภรณ์แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเราเติมอารมณ์เข้าไปเราอยากจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักในเรื่องของ local experience ก็คือเปิดประสบการณ์สัมผัสเอกลักษณ์วิถีชีวิตชุมชนส่วนในเรื่องอาหารนะครับเราก็จัดเตรียมเมนูท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการเปิดประสบการณ์สัมผัสถ้าจะให้ครบรสเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดการแต่งกายแบบคนภูเก็ตด้วยนะครับที่เรียกว่าอาภรณ์แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศการท่องเที่ยวโดยชุมชนของย่านเมืองเก่าภูเก็ต ก่อนโควิดนะครับเราก็พยายามที่จะ นำเสนอขายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนคนไทยเองก็จะมีกลุ่มที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากสถานการณ์โควิดขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเมืองภูเก็ตก็ได้รับผลกระทบมากมายกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักเราคือต่างชาติเนี่ยก็หายไปเราให้ความสำคัญมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะมาท่องเที่ยวที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยต้องท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับปลอดภัยแล้วก็ต้องมีความสนุกด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะซื้อประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะท่องเที่ยวยังไงให้ปลอดภัยแต่ละกิจกรรมที่เราพาเข้าไปเนี่ยนะครับในกลุ่มวิสาหกิจเองเนี่ยเราก็พยายามขอมาตรฐานนะครับมาตรฐานของการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับแล้วก็มาตรฐานชาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับมาตรฐานการใช้ก๊อกน้ำไร้สัมผัสในเรื่องของเครื่องเหยียบล้างเท้าก่อนที่จะเข้าไปในบ้านเครื่องกดเจลเครื่องวัดอุณหภูมินั่นก็เป็นพื้นฐาน standard อยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเสิร์ฟอาหารเดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อการลดการสัมผัสเราก็จะทำมาเป็นเซตนะครับอันนี้ก็คือวิธีการปรับเปลี่ยนช่วงหลังโควิด ผมเชื่อว่านะครับมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ยนอกจากว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทะเลก็มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทุกที่นะครับก็ให้ความใส่ใจในเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยนะครับก็อยากเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้เข้ามายนนะครับจังหวัดภูเก็ตของเราหรือถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับเราก็จะบริการท่านภายใต้โปรแกรมยนต์เมืองเก่าเล่าความหลังสัมผัสวิถีและก็เสน่ห์เมืองทุ่งคาครับ